มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจ ครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือ น้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณครูเบญจภรณ์ นาคนิน มาอยู่นาแกพิษตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ มาตั้งแต่วัยละอ่อน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ในตำแหน่งครูสองระดับสอง เอกการเงิน มาในตำแหน่งครูการเงินนะคะ แต่ด้วยความที่โรงเรียนขาดขาดแคลนครูที่สอน เริ่มแรกเราก็ได้ไปช่วยสอนภาษาอังกฤษมสอง แล้วต่อมาก็ไปสอนวิชาคอมพิวเตอร์ วิชาการงานอาชีพ วิชาสุขศึกษา จึงมาอยู่สังกัดอยู่ที่กลุ่มสาระ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ระหว่างนั้นนะคะ ตั้งแต่น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครูเบญจภรณ์ก็ถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ตรวจสอบภายในของเขตพื้นที่การศึกษา ก็ออกตรวจระบบการเงินบัญชีพัสดุของโรงเรียนในเขตจังหวัดนครพนมมาเรื่อยๆ แล้วก็ควบกันในระหว่างนั้นก็ได้รับเลือกตั้งจากสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูมัธยมศึกษา ให้เป็นผู้ตรวจสอบภายในของของสหกรณ์โรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านที่อุบลราชธานีมี แต่ไม่ชอบเลือกแล้วชอบนาแกพิทยาคม และอยู่ที่นี่อย่างรักเดียวใจเดียวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกษียณอายุราชการที่นี่ ไม่ย้ายไปไหน รักนาแกพิษจิตใจงาม รักในความเป็นนาแกพิทยา รักความสามัคคีกลมเกลียว ทั้งในเพื่อนครู ทั้งในลูกๆนักเรียน ครูเพื่อนครูก็น่ารัก นักเรียนก็น่ารัก มีความสุขในการที่ได้อยู่ที่นาแกพิษ นาแกพิษเป็นครอบครัวใหญ่ที่ดูแลกันรักกันมา ขอฝากนาแกพิษจิตใจงาม ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนครู ของลูกศิษย์ลูกหาของนักเรียนทุกคน ให้ช่วยกันเชิดชูดูแล บำรุงทำให้นาแกพิษยังคงอยู่ ยังอยู่ด้วยกันด้วยรักสามัคคี นาแกพิษจิตใจงาม ขอบคุณมากค่ะ